สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนมามาร์กหน้ากันอีกแล้วนะคะ ตอนเช้าๆวันนี้ค่ะนี่นะมีผลผลิตตัวนี้นะคะ เจ้านี่จะเป็น ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ กับนมจืด นมจืดน่าจะเป็นตอนนี้ที่มีติดบ้านเนี่ยจะเป็นยี่ห้อเมจินะคะ ตอนทำเนี่ยข้าวไรซ์เบอร์รี่ของนำนะคะ เป็นไรซ์เบอร์รี่จริงๆ แล้วก็ผสมข้าวกล้องนิดนึงอ่ะเดี๋ยวนำดูใกล้ๆนะคะ อันนี้นะคะ ตอนทำต้องค่อนข้างจะใส่นมไปเยอะนิดนึง เพราะว่าข้าวเขาเหนียวมากนะคะ แต่ข้อดีของข้าวไรซ์เบอร์รี่คือเขาหอมแบบ หอมสุดๆเลยค่ะ ขนาดตอนนี้ผ่านมาประมาณ 3-4 วันแล้วจากที่นำทำวันแรกและนำใช้ทุกวันนะคะ เขาก็คือ จะหอมมากเวลาทาหน้าคราวนี้สูตรนี้นะคะ อันนี้คือเป็น base พื้นฐานไรซ์เบอร์รี่กับนมจืดนะคะ จะเอามาผสมกับอะไรก็ได้ ตอนกลางคืนที่นำผสมนะคะนำจะผสมเจ้าเนี่ยทั้งเซตนี้เลยนะคะ กับนีเวียแล้วก็น้ำผึ้งนะคะ ซึ่งเอามามาสหน้าแล้วมันโอเคมาก หน้าแบบใสมาก เมื่อคืนนอนนะคะ ไปกับการมาสหน้าด้วยไรซ์เบอร์รี่นีเวียแล้วก็ เจ้าน้ำผึ้งนะคะ แต่วันนี้ตอนเช้าจะเปลี่ยนสูตรค่ะนำบอกแล้วว่าเราทำเองนะคะ อะไรก็ได้ อันนี้วันนี้นำจะใช้แต่น้ำผึ้งนะคะ เปล่าๆเลยนำต้องจะค่อนข้างผสมเยอะหน่อย แล้วแต่ความเป็นหน้า เพราะว่าหน้านำแห้งมาก แห้งมากนะคะ อันนี้นี่ ใส่เยอะมากนะคะ แล้วก็ทาเดี๋ยวถ้ามันยังไม่ลื่นนะคะนำใช้ความลื่นเป็นตัวกลางนะคะ ถ้าเขายังไม่ลื่นนำจะผสมอีกนะคะ แต่ถ้าลื่นแล้วโอเค เพราะว่านำไม่ต้องการให้มีอะไรก็ตามมาขูดหน้า แล้วเดี๋ยวนำก็จะมาร์กหน้าไว้แล้วก็ล้างออกนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นเวลาทำกับหน้านะคะทำเบาๆ ตรงร่องที่ผู้หญิงมีปัญหาซะส่วนใหญ่คือร่องน้ำหมากนะคะ ร่องต่างๆเนาะ หน้าตาผิวพรรณรูปร่างร่างกายนะคะ เป็นสิ่งที่เราไม่ต้องคลั่งไคล้เขามาก แต่ว่าถ้าเรามีแล้วทำให้ดีที่สุด เหมือนกับว่าเรามีบ้านเราก็ต้องทำความสะอาดบ้าน ปัดกวาดเช็ดถูใช่ไหมคะ ให้สะอาดให้ดูแล้วแบบว่ามีความสะอาดนะคะ มีความอยู่แล้วสบายใจใช่ไหมเหมือนกันค่ะ ใบหน้ารูปร่าง หน้าตา นะคะ ร่างกายเราก็คือไม่ต้องคลั่งไคล้หลงไหล แต่ว่า มีแค่ไหน สร้างแล้วก็ ต่อยอดทำให้ดีที่สุดรักษาให้ดีที่สุด เพราะเราจะต้องใช้เขาประมาณ 100 ปี ของอายุเรา 80 90 ถึง 100 นะคะ เพราะฉะนั้นขอให้เป็นการใช้อยู่ทุกวันแบบมีความสุข เหมือนเราอยู่บ้านค่ะ อยู่ทุกวันแบบมีความสุข เหมือนเราทำอะไรก็ตามใช้ของขับรถอย่างเงี้ยนะคะ ขับทุกวันใช้ทุกวันแบบมีความสุข เนาะให้เรา นึกถึงความสุขเป็นหลัก อันนี้นะคะนำก็มาร์คไปแล้วเรียบร้อยเนาะ น้ำต้องใช้ผิวหน้าอย่างมาก เพราะว่าเวลาที่นำสอนฝึกสอนโยคะต่างๆนะคะ คนที่ฝึกโยคะเขาก็จะดูตั้งแต่รูปร่างของคุณครู รูปร่างคือมาจากการพฤติกรรมการกินการออกกำลังกายของเราใช่ไหมคะ ผิวพรรณต่างๆ และก็บางส่วนของรูปร่างกล้ามเนื้อ ก็มาจาก อาหารที่เราทานไปด้วย แล้วก็สิ่งที่เราโปะรักษาจากภายนอกด้วยเราล้างหน้าอย่างไรทำความสะอาดผิวหน้ารูปร่างหน้าตาอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ เราจะถูกใช้งานถูกดูเป็นตัวอย่างนะคะ เราเลือกได้ค่ะว่าชีวิตเราเนี่ยจะถูก ใช้เป็นตัวอย่างหรือใช้เป็นข้อระวัง เป็นข้อควรระวังหรือเป็นตัวอย่างในการใช้นะคะ เลือกได้อันนี้เห็นไหมคะ เรียบร้อยแล้ว แล้วคราวนี้นำเลือกทำที่ นำจะไม่หน้าแห้ง เพราะว่านำแห้งมากเนี่ย คือนำถึงขนาดนำโปะนิ้วลงไปเนี่ย นิ้วนำมันก็ไม่แห้ง มันก็ไม่สาก คือตอนนี้ต้องเป็นชื้นๆ โปะๆอยู่ที่หน้านะคะ แล้วเนี้ยค่ะ ก็อันนี้ล้างหน้าแล้วนะคะ ตอนเช้า แล้วก็โปะอีกทีหนึ่งเพื่อที่ จะดึงความชุ่มให้หน้า ด้วยความที่นำเป็นคนหน้าแห้งมาก เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเลือกใช้อะไรนะคะ ให้เราดูว่าผิวหน้าเราเป็นยังไงนะคะ อย่างเช่นคุณลูกสาวนำเนี่ยหน้าไม่แห้ง เวลาสิ่งที่เขาใช้เขาจะใช้ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ กับนมไอ้ที่นำผสมให้ดูเมื่อกี้ค่ะ แค่นั้นนะคะ แล้วก็นางอาจจะผสมนีเวียเพิ่ม หรือนางอาจจะผสม นมจืดเพิ่มเพื่อมาร์กหน้าแค่นั้น แต่สำหรับนำไม่ใช่ค่ะ เพราะนำต้องใช้น้ำผึ้งเพิ่ม เพราะหน้าผิวนำแห้งมาก ผิวแต่ละคนของเรานะคะ ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเลือกใช้ในสิ่งที่ผิวเราเหมาะสม ใครไม่มั่นใจส่งผิวหน้ามาให้นำดูได้ หรือส่วนใหญ่จะไม่ผ่านทาง inbox ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ฝึกโยคะกับนำนะคะ แล้วนำก็จะไปแนะนำเขาว่า เฮ้ยหน้าคุณต้องทำแบบนี้ ผิวต้องทำแบบนี้ อาหารต้องกินแบบนี้แบบนั้นนะคะ ก็ค่อยๆดูค่ะ จริงๆแล้วผิวเราเนี่ยเราก็จริงๆเราใช้ sense จากตัวเรา แล้วก็ดูจากตัวเองได้นะคะ เนี่ยค่ะ หน้าตอนนี้ก็จะหนืดๆนิดนึง นำก็ทิ้งไว้นะคะ ให้เขาหนืด แล้วนำก็ค่อยล้างออก ให้ตอนนี้ให้ทุกอย่างเนี่ยเขาก็ซึมเข้าหน้า ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ เป็นอะไรที่ดี นำเน้นข้าวไรซ์เนาะ เพราะนำเป็นข้าวไรซ์ ข้าวเป็นอะไรที่ดีมาก ทำให้หน้าชุ่ม ทำให้หน้าชุ่ม คนที่เป็นสิวหนักมาก หน้ามันหนักมาก หน้าจะชุ่ม หน้าจะเต่งขึ้นมานะคะ สำหรับคนผิวแห้ง หน้าก็จะ up ขึ้นมานิดนึง แต่ความเป็นนิดนึงของนำ นำต้องใช้น้ำผึ้งช่วย ใช้นีเวียช่วย ใช้ oil ช่วย ให้ดูเองค่ะ หน้าเขาจะทำให้หน้าเราข้าวเนี่ยจะทำให้หน้าเราสด แล้วก็ชุ่มขึ้นนะคะ ใช้ดูค่ะ จริงๆแล้วเป็น ธัญพืชนอกจากทานนอกจากอะไรทุกอย่างแล้วเนี่ยเราเอามาโปะผิวทาผิวได้นะคะเขามีวิตามินอะไรต่ออะไรสูงมากโดยเฉพาะข้าวไรซ์เบอร์รี่มีไฟเบอร์สูงมากต่อให้เป็นการกินก็เป็นอาหารที่ดีสำหรับร่างกายอยู่ดีนะคะลองใช้ดูนะคะหน้าแบบโอเคมากค่ะใช้มาประมาณ 3-4 วันละการมาร์กหน้าปกตินำไม่ค่อยมาร์กหน้านะคะนำจะเป็นการออกกำลังกายแล้วก็โปะนีเวียนอนอย่างเดียวเนาะพอช่วงหลังๆมานี้นำก็ดูพี่ๆหลายท่านนะคะหลายๆท่านและก็น้องๆหลายท่านใน YouTube ก็มีการใช้เฮ้ยอะไรที่มันมาร์กหน้าทำอะไรที่เกี่ยวกับหน้าดูนะคะก็ลองทำดูมันก็โอเคค่ะมันก็เหมือนกับว่ามันเป็นอีก activity หนึ่งของเราว่าเฮ้ยเราจะได้ทำอะไรที่แบบเกี่ยวกับผิวเกี่ยวกับอะไรอันนี้มันก็ทาคอเพิ่มไปนิดนึงเพราะเดี๋ยวอาบน้ำเดี๋ยวอะไรอยู่ดีนะคะอยู่ดีทำอะไรก็ต้องล้างตัวออกอยู่ดีนะคะแล้วก็หน้าเราก็จะชุ่มขึ้นแล้วเราก็จะ happy กับการทุก activity ของเราในแต่ละวันนะคะลองดูค่ะลองทำอะไรดีๆกับร่างกายดูทุกวันตั้งแต่เช้ายันเย็นตั้งแต่ตื่นมายันก่อนนอนเลยนะคะแล้วชีวิตเนี่ยจะ happy มีความสุขมากอยู่กับการมีความสุขอยู่กับรอยยิ้มอยู่กับเสียงหัวเราะทั้งวันนะคะแล้วชีวิตจะมีความสุขค่ะ bye bye นะคะแล้วเดี๋ยวนำจะมีคลิปที่เกี่ยวกับการออกกำลังกายการมาสก์หน้าล้างหน้าด้วยคลิปต่างๆเดี๋ยวนำเอามาแปะไว้อีกนะคะเราจะได้เป็นอะไรร่วมกันว่าเฮ้ยแบบ วันนี้ฉันมาสก์ด้วยแบบนี้วันนี้ฉันใช้แบบนี้แบบนี้นะคะลองดูเรื่อยๆไปทุกวันนะคะสวัสดีบ๊ายบายค่ะขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีรักษาตัวเองมีภูมิคุ้มกันภูมิต้านทานที่แข็งแรงนะคะบ๊ายบายค่ะ